ถามหนึ่งจะถามว่า แล้วทำไมตอนกลางคืนเขาให้เอาสายไฟสีเหลืองไปติดอยู่หน้าบ้าน ได้แมลง แล้วกลางวันทำไมใช้สีเหลือง กลางวันใช้สีเหลืองล่อแมลง นะคะ แต่ละแมลงแต่ละชนิดกลางคืนเป้าหมายแมลงของเราเป็นอะไร ยุง เป็นหลัก แมลงกลุ่มนี้ การมองเห็นของมันจะต่างออกจากแมลงที่เป็นอยู่ในตอนกลางวันกลางวันนี้จะมีแสงที่มันสะท้อนด้วยแสงอุลตราไวโอเลตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่อันนี้ได้จากประสบการณ์จากการอบรมแบบเนี้ยจะมีคำถามเข้ามาว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วทำไมกลางคืนถึงใช้ ไฟสีเหลืองนะคะ อันนี้ลงทุนค่อนข้างสูงนิดนึงแต่อยากฝากว่าในการปลูกพืชในโรงเรือน ต้องระวังนิดนึงคุณกันแมลงเข้าแต่ถ้าเมื่อใดที่แมลงเข้าไปแล้วคุณจะกันแมลงออกทันที นะคะเพราะฉะนั้นประตูที่เข้าออก นะ หลายคนจะคิดว่าเพื่อความสะดวกสบายเป็นประตูที่เปิด ชัดนะคะ ช่องว่างที่มันมีมากเนี่ยแมลงจะเข้าไปไม่ได้มากเลยนะคะแมลงยิ่งตัวเล็กเนี่ยมันจะยิ่งว่องไวมากนะคะ ทำไมมันถึงว่องไวเพราะแมลงกับพืชเนี่ยมันมีการสื่อสารกันโดยที่เราเองเราก็ไม่รู้การสื่อสารของแมลงกับพืชนั้นจะเป็นสารเคมีซึ่งละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการดึงดูดซึ่งกันและกันเข้าไปได้นะ อันนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในธรรมชาตินะคะหลายคนอาจจะคุ้นเคยที่โคแกมมา ในข้าวเขาก็แนะนำให้ใช้ที่โคแกมมาในอ้อยก็ใช้ที่โคแกมมา ตัวนี้เป็นแตนเบียนตัวเล็กมากแล้วมันมีประสิทธิภาพมากเพราะมันจะไปวางไข่บนหนอนผีเสื้อเกือบทุกชนิด นั่นคือมันจะเอาอาหารในไข่ หนอนผีเสื้อนะคะเป็นอาหารของลูกมันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะนิยมที่จะมาใช้นะคะคำว่าแตนเบียนคือเบียดเบียนเอาลูกไปฝากกาฝากนะคะ ในกลุ่มของสารเคมี ตัวแรกนี้ทุกคนรู้จักดีคือยาเชื้อนะคะที่เราเรียกกันว่ายาเชื้อบาซิลัสทูริเจนซิส ส่วนของไพรีทอยสังเคราะห์ตัวนี้ เราใช้กันค่อนข้างเยอะนะคะ สารเลียนแบบฮอร์โมนนะคะ ใช้ไปแล้วทำให้มันลอกคราบไม่ดีหรือว่าไม่ลอกคราบ ส่วนออร์แกโนฟอสเฟตตัวนี้จะใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากในพืชผักอยู่แล้วกลุ่มทั้งหลายที่ลงด้วย อะไรอะคะ ไดเมทูเอตพาราไทออนอะไรกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นออร์แกโนฟอสเฟตส่วนตัวนี้อะบาเมกตินตัวนี้เป็นสารสังเคราะห์เหมือนกันแต่สังเคราะห์จากสารที่ผลิตจากเชื้อจุลินทรีย์นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนิดหนึ่งมันถึงเป็นคำแนะนำจากกรมวิชาการเกษตรนะคะอันนี้ ตัวที่สอง ตัวนี้รู้จักกันดีใครปลูกข้าวโพดเยอะแยะมากมาย พอข้าวโพดติดฝักปุ๊บ มันก็เข้าไปนอนอยู่ที่ปลายฝักเลยแล้วก็กินไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ตัวมันอ้วนสมบูรณ์ก็ออกจากฝักหรือว่าบางครั้งก็เข้าดักแด้ในฝักนั่นแหละ แล้วก็ออกมาเป็นตัวเต็มวัยเป็นผีเสื้อกลางคืนนะคะ ถ้ามันอยู่บนมะเขือเทศเราอยู่บนข้าวโพดเราเรียกว่าหนอนเจาะฝักข้าวโพดในขณะเดียวกันมันก็เข้าไปอยู่ในมะเขือเทศนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในพืชผักทั้งหลาย ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นนักบริโภคนะคะ จุดสังเกต ให้ดูให้ดีๆนะคะหนอนตัวนี้ทุกป้องนะคะทุกป้องตรงเนี้ย จะมีขนเป็นกระจุก3เส้น สำหรับตัวนี้ นะถ้าเป็นตัวตอนที่เป็นตัวเต็มวัยตัวที่ใกล้จะเต็มวัยแล้วค่ะตัวหนอนตัวโตๆเนี่ย จะค่อนข้างดุด้วยนะคะ มันจะกินกันเองด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอตอนที่มันตัวโตเนี่ยดังแล้วแยกวง ดังแต่เราจะพบมันตัวเดี่ยวๆแต่ถ้าตอนที่เล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเป็นกลุ่มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกันเลยลักษณะนะคะลองดูว่าตัวเต็มวัยเนี่ยจะใกล้เคียงกันมาก ตัวนี้นะคะตัวเต็มวัยจะเห็นว่ามันจะมีปื้นดำข้างล่างตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่มี นะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าหนอนหนังเหนียวนะหรือว่าหนอนกระทู้หอม ที่มันเรียกว่าหนังเหนียวเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาที่มันเจาะเนี่ยมันเข้าไปอยู่ข้างในหลอดอ่อน อะไรก็เข้าไปฉีดไม่โดนมันหรอก นะคะ แล้วมันก็กินได้หมดทั้งพืชผักทั้งข้าวโพดนะคะ ตัวหนอนลักษณะตัวหนอนเห็นไหมคะด้านข้างจะมีแถบสีจางแล้วไม่มีขน ดักแด้เหมือนกันเปียบเลยแต่ตัวนี้เวลาที่วางไข่มันจะมีการสลัดขนบนตัวแม่คุมไข่ไว้เพราะฉะนั้นเราเจอไข่จัดการไข่ก่อนเลยเพราะว่าไข่หนึ่งกลุ่มตรงนี้เนี่ยนะคะ ประมาณ100-200 ฟองได้เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยไข่ตรงนี้แทนที่ว่าเราเห็นเอาช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะมีลูกออกมา100 ตัว นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่3ที่มันคล้ายคลึงกันมากนะคะ จะเห็นว่าตัวเต็มวัยเหมือนกันเลยแต่ ลักษณะตัวหนอนตัวนี้จะมีจุดดำอยู่ตรงนี้2จุดนะคะ เราเรียกว่าหนอนกระทู้ผักแล้วลักษณะไข่เหมือนกันเลยมีขนปกคลุมดักแด้ก็เหมือนนะคะนี่คือตัวหนอนที่เราเห็นตัวทั้ง3ตัวนี้เป็นนักบริโภคทั้งหมด พืชผักที่เราปลูกตั้งแต่ข้าวโพด มะเขือเทศถั่วดอกไม้นะคะไม้ดอกหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเราจะเห็นใบบัวอยู่ดีๆโล่งไปเลย ก็ฝีมือทั้ง3ตัวนี้ลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะคือเวลาที่พืชอื่นเริ่มแห้งแล้งปุ๊บมันลงไปกินใบบัวนะ เวลาที่อาจารย์ให้เด็กทดลองงาน เด็กมักจะชอบเลี้ยงด้วยใบบัวเพราะเลี้ยงง่ายนะคะถ้าเลี้ยงด้วยพืชผักมันจะแฉะแล้วมันก็จะตายเลี้ยงด้วยใบบัวเนี่ยง่ายมากที่สุดเลยนะ อันเนี้ย จากฟองไข่ที่เราเห็นนะคะมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่คือหนึ่งกลุ่มที่เราว่ามันจะกลายมาเป็น100-200ตัวถ้าเราไม่จัดการถ้าเราเห็นตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ฟักออกมาเนี่ยเด็ดใบนี้ทิ้งไปเลยนะคะ ก็เวลาที่เราจัดการกับแมลงพวกนี้นะคะเวลาเด็ดใบทิ้งเนี่ยให้ทิ้งไปไกลๆ อย่าทิ้งโคนต้นนะคะ มีแมลงหลายๆอย่างทิ้งโคนต้นกลับคืนไปบนต้นได้สบายมากเลยนะ ในพืชผักในมะข้าวโพดนะคะ พวกนี้ส่วนใหญ่นะคะอย่างที่บอกจุดแรกเลยถ้าเจอไข่จัดการก่อนนะคะแล้วพวกนี้เป็นหนอนผีเสื้อเพราะฉะนั้นสารเคมีที่เขาแนะนำก็ยังเป็นพวกยาเชื้อนะคะไพรีทอยสังเคราะห์หรือเชื้อไวรัส ตัวนี้กับหนอนกระทู้หอมหรือหนอนหนังเหนียวจะใช้ได้ผลค่อนข้างดีมากแต่ปัญหาตอนนี้คือเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ย ที่ขายในท้องตลาดอาจารย์ไม่แน่ใจว่ามีอยู่บริษัทหรือ2บริษัทที่ทำแล้วก็ค่อนข้างที่เป็นผงแห้งมันไม่ค่อยดี ตัวที่ดีที่สุดจะเป็นของกรมวิชาการเกษตรนะคะ หน่วยงาน อะไรนะคะป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตรเขาจะผลิต ไวรัสตัวนี้แต่ต้องมีการสั่งล่วงหน้านะคะเขาจะทำให้ คำจำขายตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะลิตรละ 2,000 ล่าสุดที่เคยเข้าไปคุยนะคะ แต่ได้ผลค่อนข้างดีนะคะ อาจารย์เอามาเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณสักเกือบครึ่งปีแล้วเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ผักในโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนอิสราเอลของวิทยาเขต เจอหนอนหลอดหอมระบาดเต็มเลยอาจารย์ก็เลยบอกลองฉีดปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาไปฉีดแล้วเขาบอกอาจารย์ได้ผลมันหยุด นะคะ ได้ผลค่อนข้างดีมาก